ในสมองคิดฟุ้งซ่านไปมา หาเงินไม่ได้เราทุกข์ กินข้าวไม่ได้เราทุกข์ เหนื่อยหน่ายชีวิตมีคนมาพูดด่านินทาเราก็ทุกข์ มีความยากลำบากที่รักษาโรคภัยไข้เจ็บในตนก็ทุกข์ มีคนมาพาไปลงทุนขาดทุนก็ทุกข์ มีคนมาพาไปหาเงินนู่นนี่ได้นิดหน่อย ไม่สมกับเวลาที่ไปเสียหาย เราก็ทุกข์ เราคุยกับใครเขาฟังเราไม่ได้เขาไม่พอใจฟัง เราเกิดต่อต้านในการพูด เราก็ทุกข์ เรากิจกรรมอะไรที่เราเสพติด เอดติดเทติดยาติดบ่วงมารติดเมียติดผัวที่มันลำบากที่ออกจากกันไม่ได้ ที่เราเคยมีผัวมีเมียมีลูกกันออกสิบปีก็ยังออกไม่ได้ ทุกข์ฆ่ากันอยู่ก็ยังออกไม่ได้ ก็ทนอยู่ก็ทุกข์อย่างนั้น ทุกอย่างเป็นไปทุกวันนี้ก็เพราะว่า บ่วงทุกข์ทั้งหลายมันพอใจที่จะทุกข์อะ